อะไรอะลูกเฟิร์ส ฮะ ไอ้ตุ๊กแกตุ๊กแก
เฮ้ยเอามาทำไมเนี่ยเฮ้ย
ตุ๊กแก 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 ลูกที่มีหน่อเอาไว้ ลูกที่ไม่มีหน่อเอาไปขาย เนี่ยได้ตังค์มั่งหล่นมาเยอะแยะเลย หลายลูกอยู่เหมือนกันนี่นา
ทำอะไรอยู่ครับยาย
เนี่ยเฟิร์สยายกำลังเลือกลูกมะพร้าวอยู่อะลูกที่มีหน่อยายว่าจะเอาไว้กินเองนะที่ไม่มีหน่อจะเอาไปขายอะเขามาติดต่อแล้วลูกเนี่ยมาช่วยยายเลือกหน่อยสิมาเร็วมามาว่างไม่ใช่หรือเรา
ได้ครับยายงั้นเดี๋ยวผมช่วยเลือกนะครับ
รู้เป็นไหมอะเนี่ยเนี่ยที่มีหน่ออย่างเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเฟิร์สเนี่ย
เนี่ยขายได้ครับ
เออที่มันไม่มีหน่อที่มีหน่ออย่างนี้ไม่ต้องเอานะลูกนะไว้ไว้ด้านนี้เลย
นี่มีหน่อ
อันนี้ไว้ด้านนี้มีหน่อลูกไม่มีหน่อไว้ด้านนู้น
โอ้โหนี่จะเป็นต้นแล้วเนี่ย
อืมมันหล่นมาเป็นอย่างนั้นมาแล้วลูก เนี่ยเฟิร์สดูสินี่ลูกเฮ้ย อะไรอ่ะเนี่ย นี่
เออ
รู้สึกมันมีอะไรหล่นใส่หลังยายอ่ะเฟิร์ส
เออ ยายครับนั่นนั่นมันเออเออ
ฮะ อะไรลูก อะไรอ่ะลูกเฟิร์ส ฮะ ไอ้ตุ๊กแกตุ๊กแก
เฮ้ยเอามาทำไมเนี่ยเฮ้ย
ตุ๊กแก ตุ๊กแก ตุ๊กแก
เอาไป
เอาไป
ทำไมยายไม่ทิ้งล่ะครับเอาไปผมทำไมเอา
ตุ๊กแก ตุ๊กตุ๊กตุ๊กแกตุ๊กแก
อย่าไปเลย
เอาไปไหนอะ เอาไปไหน
อย่าโยนทิ้งสิครับโยนทิ้งไปเลยอะครับ
ทิ้งไปไหนแล้วมันมันมันเกาะนิ้วมันเกาะมือยายอะลูกทิ้งไปไหนอะ เอาไปเลย
เอามาทำไมเนี่ยเอากลับไปเลย
เอาไปไหนว้าย เอาไปเลย
อ้าวยายครับ ทำไมตุ๊กแกไปเกาะที่เอเวอเรสต์อะครับ
ยายโยนใส่มันเมื่อตะกี้ เหนื่อยจังเลยเนี่ย เวรกรรมเจ้าเอเวอเรสต์แล้วเอเวอเรสต์ยายขอโทษนะลูกนะ แกหาทางเอาตุ๊กแกออกจากตัวเองก็แล้วกัน ยายไม่ไหวแล้วโอ้ยกลัว โอ้ย